วันนี้นะคะวันนี้เราก็ได้รับสายจากศูนย์ช่วยเหลือนะคะ คุ้มครองสิทธิมนุษยชนที่พวกเราโดนคดีความทางการเมืองนะคะทางด้านการเมือง ทางด้านการชุมนุมนะคะสาธารณะ ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะคะเมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน แล้ววันนี้ศูนย์คุ้มครองนะคะสิทธิก็ได้ โทรมาถามว่า จะเอายังไง นะจะเอายังไงระหว่างการขึ้นศาล นะคะกับการเสียค่าปรับที่สน.สำราญราษฎร์เลยนะคะ แล้วก็เรื่องนี้นะคะก็ต้องติดต่อทนายทุกช็อตทุกเรื่องไปนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การช่วยเหลือต่างๆนานานะคะเพราะว่าเราไม่มีพื้นฐานหรือไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีความรู้ทางด้านนี้นะคะทางด้านของเรื่องกฎหมาย อย่างกับทนายเขาทำอยู่นะคะเราก็เลยจะต้องเชื่อฟังและจะต้องดำเนินการตามทนายเพราะว่าคนที่โดนคดีเรื่องพวกนี้เยอะมาก ตอนนี้โดนคดีเรื่องพวกนี้มากมายก่ายกองนะคะตั้งแต่เด็กนะคะตั้งแต่เด็กมัธยมยันไปถึงคนเฒ่าคนแก่นะคะทั้งการแชร์ต่างๆในเรื่องของโซเชียลโดนมาตรา112โดยการแชร์แค่นะคะแค่เรื่องของสถาบันก็โดนแล้ว นะเรื่องนี้ถึงบอกได้ว่าความอยุติธรรมเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะคะความเรียบร้อยความที่สมบูรณ์แบบภายในประเทศไม่มีแน่นอนในเรื่องต่างๆที่รัฐบาลทำขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องการออกธนบัตรแบงค์ร้อยออกมาเป็นสีเหลืองนะ ไม่เข้าใจว่าเขาคิดอะไรกัน ไม่เข้าใจว่าธนาคารแห่งประเทศไทยคิดยังไงไม่เข้าใจว่า ทำไมสิ่งที่เขาคิดกันน่ะ มันเหมือนกับพวกประเทศที่ไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีบรรทัดฐานน่ะ เหมือนประเทศที่ไม่มีบรรทัดฐานการออกธนบัตรโดยที่ไม่มีนะคะโดยมีดาวอะไรก็ตามเนี่ยที่มันเป็นสัญลักษณ์ของการออกธนบัตรที่นะที่เขาเรียกว่าที่เป็นมาตรฐานน่ะไม่มีและเรื่องนี้ก็ จะทำให้ นะจะทำให้มีธนบัตรปลอมหมายถึงว่าไปซีล็อกแล้วก็ออกมาใช้กันอย่างมากมายนะคะ เรื่องของการธนบัตรใบแบงค์พันที่ว่าใหญ่โตมโหฬารนี่ก็อีกเรื่องหนึ่งที่พวกเราได้รู้กันว่ามันเกินความจำเป็นสำหรับประเทศไทย คือเท่าที่มีก็ดีอยู่แล้วไม่ต้องเปลี่ยนไม่ต้องเปลี่ยนให้มันสารเลวไม่ต้องเปลี่ยนให้มันเหี้ยขึ้นไม่ต้องเปลี่ยนให้มันมีความรู้สึกว่ามันสะดวกกับคนที่คิด ทุจริตกับเรื่องนี้ นี่กำลังเปลี่ยนให้ทุจริตง่ายขึ้น คือได้รับรู้เรื่องราวมาว่านะคะธนบัตรไทยที่ทำมามีการผลิตออกมาจากคลังของประเทศไทยนี่มากมายเป็นไม่รู้กี่ล้านล้านล้านบาท ผลที่ตอบกลับมาก็คือประเทศไทยไม่ได้ไปกู้ IMF ประเทศไทยไม่ได้ไปกู้เงินจากใครเลย การธนบัตรที่ดึงขึ้นมานี้เป็นการ พิมพ์ออกมาเอง แล้วก็เอาธนบัตรที่ คิดว่ากู้มาเนี่ยเอากลับไปเก็บซะเองเราไม่รู้ว่าใครนะ แต่นี่คือข่าวใหม่ที่ได้รับรู้มาคือว่ามันมากไป การเล่นจำอวดครั้งนี้มันมากไปนะคะ และเรื่องของเรื่องก็ทำให้ประชาชนตอนนี้กำลังเขาเรียกว่ากำลังงงอ่ะ ออกธนบัตรใบสีเหลืองๆมานะกับความหยาบความระคายนี่เหมือนกับแบงค์พันนะคะทำให้คนทอนผิดทอนถูกกันไปจากแบงค์ร้อยซื้อของแค่70ก็ทอนไป930 บาท คือลืม คือจับและสัมผัสเหมือนกัน กับแบงค์พัน นะคะก็เลยทอนผิดทอนถูกกันไป คือถ้าเผื่อทำมาหาแดกอะไรไม่เป็นทำมาหาแดกอะไรไม่ได้ก็อย่าสร้างความเดือดร้อนเลยรัฐบาล มึงทำมาหาแดกไม่ได้มึงทำการค้าทำให้ประเทศไทยเราเจริญไม่ได้มึงก็อย่าสร้างความเสื่อมทรามขึ้นมาให้มากเลยเฉพาะยาเสพติดที่มันหลั่งไหลเข้ามาในประเทศเฉพาะโควิด -19 ที่เอาคนชายแดนเข้ามาในประเทศก็มากมายก่ายกองแล้วกูไม่รู้ว่าเมื่อวานบิ๊กเมาน์เทนเกิดอะไรขึ้น บิ๊กเมาน์เทนเขาจัดงานกันมา เป็นสิบสิบปีแล้วมึงไปบอกว่าเป็นการผิด ในการเขาเรียกว่าการพรบในการที่จัดการชุมนุมกันแล้วก็มึงก็บอกว่ามีการชุมนุมเกินมาเท่านั้นเท่านี้ทำให้เป็นโควิด แต่กูเห็นงานกาชาด งานประจำปีไม่ว่าอนุทินมันจะไปงานที่พระนครศรีอยุธยากูก็เห็นว่ามันไม่ได้ใส่แมสแล้วคนที่อยู่บนเวทีเดียวกันกับมันที่พระนครศรีอยุธยาก็ไม่ได้ใส่แมสสักคนหนึ่งคนในงานก็ไม่ได้ใส่แมสคนในงานมีเป็นพัน มีเป็นพันคนก็ไม่ได้ใส่แมสกันเลยแต่อนุทินมันมาบอกว่างานบิ๊กเมาน์เทนผิดเพราะว่าจะทำให้มีการนะมีการทำให้โควิด -19 ลุกลามบานปลายทำให้มีการติดเชื้อกันมากขึ้นแต่ตัวมึงเองมึงไม่เคยใส่แมสไปสักที่หนึ่งเลยอนุทิน แล้วอย่างนี้มึงใช้คนอื่นเขาเชื่อมึงได้ยังไงว่ามึงเนี่ย รักประเทศชาติมึงกำลังทำเพื่อ กระทรวงสาธารณสุขเพื่อที่จะให้มันทำงานง่ายขึ้นมึงไปสั่งปิดงาน ทั้งๆที่คนอื่นเขาหลั่งไหลเข้าไปแล้ว 4-5 โมงเย็นทั้งๆที่เขายื่นฎีกาไปแล้วว่าไม่อยากให้ปิดงานให้จบวันนี้ไปก่อน สัก5 ทุ่มเที่ยงคืนตี 1 ตี 2ก็ว่ากันไปว่าคนก็หลั่งไหลไปที่เขาใหญ่มากมายจองที่จองเต็นท์จองบ้านพักต่างอากาศจองรถนอนเอาไว้มากมาย แต่ก็ไม่ได้ผู้ว่าราชการจังหวัดนะก็บอกว่าไม่ได้จำเป็นที่จะต้องปิดงานและสิ่งที่ได้ก็คือว่า one two three four five ไอเฮียตู่4 ทุ่ม eight seven eight nine ไอเฮียตู่4 ทุ่ม ตะโกนและชู3 นิ้วดังลั่นไปหมด นี่คือกฎหมายที่ใช้อย่างสองมาตรฐาน คือ มึงไม่สามารถปิดงานกาชาดไม่สามารถปิดงานการแสดงงานประจำปีของจังหวัดไหนๆได้แต่มึงมาปิด งานนะคะปิดงาน ดนตรีได้ ของคนที่เห็นต่างกับมึง นี่ก็ จริงๆแล้วการแสดงดนตรีอะไรเนี่ยเราก็ว่าเราก็ ไม่ค่อยสนับสนุนเท่าไหร่หรอกเราก็ไม่เคยไปหรอก แต่นี่คือความไม่ถูกต้อง ถ้าเผื่อมึงสั่งปิดงานตอนนี้โควิด-19 กำลังเขาเรียกว่า กำลังเข้ามาระลอกที่สอง มึงมีอีพวกอีเด็กเอ็นเด็กอะไรที่ไหลเข้ามาแล้วก็ไปตามจุดต่างๆไปเที่ยวไป ส่ายสะโพกโยกเอวที่อื่นแล้วมึงก็บอกเขาเป็นโควิด-19 แล้วก็มาเผยแพร่ มึงก็ต้องคุมเด็กเอ็นให้ได้มึงเอารั้วลวดหนามอะ รั้วลวดหนามหีบเพลงที่มึงซื้อมาในราคาที่สูงอะ ไปล้อมตรงข้างๆกับ ตรงทางเข้าชายแดนไทยพม่า ไทยลาวเลยเพราะว่ามันเป็นจุดที่สร้างความ เขาเรียกว่าประโยชน์มากที่สุดกับรั้วลวดหนามที่มึงซื้อมา รั้วลวดหนามหีบเพลงมีคุณสมบัติที่ ลัดลอบเข้ามาได้ยากนะคะเพราะว่าการซับซ้อนของรั้วลวดหนามเนี่ยทำให้การลัดลอบเข้ามาบาด นอกจากตัดอย่างเดียวอ่ะ มันถึงจะออกเข้ามาได้ตัดอย่างเดียว ต้องใช้การใช้กรรไกรใช้คีมตัดอย่างเดียวนะถึงจะลัดลอบเข้ามาได้แต่ถ้าเผื่อการแหวกแล้วเพื่อที่จะลอดตัวเข้ามาไม่มีทางเลย มึงก็เอารั้วลวดหนามในแทนที่จะมากั้นพวกคนเห็นต่างนะพวกกูหรือพวก ราษฎรปลดแอกนะมึงก็เอามากั้นชายแดน หาประโยชน์ให้กับสิ่งที่พวกมึงซื้อเข้ามาในรายการเป็นสิบเป็นร้อยเป็นพันล้าน มึงก็เอาตู้คอนเทนเนอร์นี้ไปวางไว้ตรง นู่นเลยตรงทางเข้าด่านเลย กูจะดูซิว่าที่มึงกั้นเอาไว้ สำหรับทำเนียบรัฐบาลสำหรับกองก็เรียกว่า พระราชทรัพย์ส่วนพระมหากษัตริย์เนี่ย ที่มึงวางเอาไว้ 3-4 ตู้ซ้อนๆกันเนี่ย มันป้องกันได้ แต่สิ่งที่ คนเดือดร้อนคือคนไม่ได้คนเห็นต่างที่เดือดร้อนน่ะคือชาวบ้านตาดำๆที่เขาทำมาหาแดกตรงนั้น อย่างมึงไปกั้นไปที่เทเวศอย่างเงี้ย มึงคิดดูดิ ว่าแม่ค้าพ่อค้าเขาสั่งของไว้เรียบร้อยแล้วเขาขายหมูขายปลาขายเนื้อกันอะไรที่มันขายผักขายผลไม้อะเขาสั่งของเรียบร้อยแล้ว มึงก็เอาตู้ไปกั้นแล้วมึงเอารั้วลวดหนามกั้นอีกทีนึง โอ้โหมึงเอาพวก barrier เข้ามากั้นโอ้โหจนคนก็ต้องตะเกียกตะกายไปเดินอยู่ตรงข้างกับไอ้ตรงทางระบายน้ำไอ้ตรง มันเขาเรียกว่าไอ้ตรงขอบทางระบายน้ำนู่น เขาตกลงไปตายหงตายห่าไปใครรับผิดชอบ นี่การรับคือนี่คือการใช้กฎหมายโดยมิชอบของรัฐบาล การใช้กฎหมายที่เวอร์วังอลังการมากมาย ส่วนคนที่นะคะที่ไปชุมนุมของชาวจะนะนะคะเรื่องของไม่เอานิคมอุตสาหกรรมจะนะนะคะการที่ให้นายทุนบุกรุกพื้นที่ทะเลบุกรุกพื้นที่ทำมาหาแดกของชาวจะนะนครศรีธรรมราช เรื่องนี้รัฐบาลเอาตู้คอนเทนเนอร์มากั้นเพื่อ ไม่เคยมีรัฐบาลชุดไหนนะที่เอาตู้คอนเทนเนอร์มากั้น เพราะคนที่เรียกร้องคนที่เดือดร้อน ที่ ทำเนียบรัฐบาล มีแต่ไอ้เหี้ยนี่แหละไอ้เขาเรียกว่าไอ้หน้าตัวเมียพวกนี้แหละถึงได้ทำ เขาเรียกว่าชายชาติทหารหน้าตัวเมีย กลัวทุกอย่าง กลัวกระทั่งโบสีขาวกลัวกระทั่ง เด็กชู3 นิ้ว กลัวกระทั่งเพลง วันทูทีที่เราว่าแหละ กลัวกระทั่ง การแชร์โพสต์กลัวทุกอย่าง ถ้าเผื่อมึงดีจริงมึงก็อยากกลัวทองแท้ย่อมไม่กลัวไฟ ฉันใดก็ฉันนั้นยังไงมึงก็ต้องดีดีคนก็ต้องรับการชื่นชมจากพวกกูอยู่แล้ว แต่นี่มึงมันตัวเหี้ยไงมันไม่อยู่ไม่ได้ไง มันอยู่ในสังคมแบบนี้ไม่ได้มันยิ่งทำให้ซามได้เสื่อมแล้วมึงดึงเอา เขาเรียกว่าสถาบันลงมามึงก็ยิ่งเสื่อม ตอนนี้ทั้งไอ้บินและทั้งไอ้โป้ตอนนี้ก็ออกมาแฉกันนะ จะออกมาแฉกันเรื่องเกี่ยวกับเสื้อชมพูอะไรมากมายไก่กองตอนนี้น้ำลดตอผุดเหมือนไอ้เหี้ยตัว อยู่มา5 ปีตอไม่ผุดหรอกเพราะว่าอะไรป่ะมันกำลังปิ่มๆน้ำเพราะว่ามันยังใช้ม.44 อยู่ พอเลิกใช้ม.44 ตอผุดเลย ตอผุดออกมาตอนนี้ความเหี้ยความสารเลวความจังไรออกมาเป็นระยะระยะ และสิ่งที่ออกมาก็เป็นที่ เห็นด้วยกับประชาชนทั้งมวล ตอนนี้เรารอนะคะเรารอสัญญาณต้นปีหน้าอยู่นะคะว่า รอสัญญาณวันที่20นี้ด้วย ถ้าเผื่อพลังประชารัฐยังโกงการเลือกตั้งอยู่ ก็จะมีการออกมาแน่นอน หลังจากนั้นนะรอให้เกษตรกรรมเกษตรกรชาวนาชาวไร่ ซึ่งขายผลผลิตของตัวเองโดนกดราคาขี้แตกขี้แตนเนี่ย จากการที่เราได้เป็นอันดับหนึ่งของเวทีโลกในเรื่องของการนะคะการเขาเรียกว่าการไปประกวดข้าวหอมมะลิ ประเทศไทยได้เป็นอันดับหนึ่ง แต่ชาวนากูโคตรจนที่สุดในโลก ในการทำข้าวหอมมะลิที่ดีที่สุดในโลก แต่ชาวนาไทยจนและมีหนี้มากที่สุดในโลก ลองคิดดูว่า มันช้ำขนาดไหน มันตรอมตรมขนาดไหน และตอนนี้กฎหมายที่จะให้ พวกกะเลกราชพวกเหี้ยๆมาเช่าพื้นที่ไทย 99 ปี ตอนนี้นะคะก็กำลังจะเป็นรูปเป็นร่างแล้ว ประเทศไทยเราคนไทยด้วยกันเองเชื้อชาติไทยสัญชาติไทย จะไม่มีที่ทำมาหาแดกต้องเช่าพื้นที่เขาต้องนอนตามข้างถนนนอนตามข้างริมฟุตบาทนอนตามป้ายรถเมล์รถโดยสาร ไม่มีที่อยู่ที่ทำกิน ต้องเช่าพื้นที่นาเขาทำมาหาแดกเวลาสิ้นเวลาเก็บผลผลิตได้ก็ให้เจ้าของนา แล้วที่เอาไปขายให้กับทางพวกโรงสีก็โดนกดราคา จากกิโล15 20 13 14 บาทก็เหลือกิโลละ9 บาท8 บาท เป็นไงอ่ะข้าวหอมมะลิไทยดังกระจุยกระจายไปทั่วโลกเป็นอันดับหนึ่งของนานาชาติแต่ไอ้เหี้ยคนไทยเราแม่ง แดกข้าวแพง ในบ้านเมืองเรามีทั้งบ่อน้ำมันมีทั้งก๊าซธรรมชาติมีทั้งทองคำ แต่กลับจนชิบหาย รายได้หัวเฉลี่ยหนึ่งปีหนึ่งไม่ถึง 20,000 จนชิบหาย คนรวยก็รวยชิบหาย คนจนก็จนแม่ไม่มีข้าวจะแดก ไม่มีเงินแม้แต่ซื้ออะไรที่อร่อยๆแดกไม่ได้ก็กินแต่เนี่ยข้าวเหนียว จิ้มแจ่ว นี่แหละคือประเทศไทย นักการเมืองเหี้ยๆมันเข้ามาทำลายเศรษฐกิจเข้าทำลายกฎหมายเข้าทำลายความชอบธรรมความถูกต้อง แล้วถ้าเผื่อพวกเราก็ยังนั่งเกาสะดือเล่นกันอยู่ก็ไม่รู้จะพูดยังไง และปีนี้นะคะไม่ใช่ว่ามันจะอยู่แค่นี้นะปีหน้าเผาจริงแน่นอนอย่างที่บอกการผลิตแบงก์ออกมาใช้กันเองนั่นคือการทำให้มีอัตราเงินเฟ้อมากมายในประเทศ การที่ผลิตแบงก์ออกมาใช้จ่ายกันเองทำให้มีการอัตราเงินเฟ้อการเงินเฟ้อนี่หมายถึงว่า มีนะคะมีเศรษฐกิจที่ต่ำต้อยและเสือกมีเงินมหาศาลและเสร็จแล้ว นะเสร็จแล้วก็จะมีการใช้จ่ายที่นะคะที่กระเบียดกระเสียดแต่ข้าวของทุกอย่างก็จะแพงขึ้น ข้าวของทุกอย่างแพงขึ้นตอนนี้ แล้วก็จะมีการแย่งกันกินแย่งกันใช้ ประเทศไทยแม่งมีครบทุกอย่างมีทั้งอุตสาหกรรมมีทั้งเกษตรกรรมมีทั้งทะเลมีทั้งอะไรซึ่งนานาประเทศเขาชอบประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นเจ๊กจีนเจ๊กจีนตอนนี้พลเมืองมันนี่มีเป็นพันล้านคนแล้ว มันไม่มีที่จะอยู่กันแล้วมันก็ต้องล่าอาณานิคมโดยถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็ประเทศไทยก็เป็นสิ่งเดียวที่พวกมันต้องการ เพราะว่าประเทศไทยแม่งผู้คนหลอกง่าย ผู้คนหลอกง่ายผู้คนอยู่ใต้อำนาจรัฐบาลส้นตีนอยู่ใต้อำนาจขี้ตีนรัฐบาลที่โง่บรมโง่ขายชาติให้กับประเทศจีนไปแล้วตอนนี้ประเทศจีนชนชาวจีนได้มาตั้งรกรากอยู่ตามที่ต่างๆตอนนี้ เป็นเหมือนกับไชน่าทาวน์มากมาย มากมายไม่ว่าจะเป็นที่ระยองไม่ว่าจะเป็นที่นะคะเป็นที่ฉะเชิงเทราไม่ว่าจะเป็นที่ต่างๆนานาตอนนี้นะคะปทุมธานีเยอะแยะไปหมด99 ปี เราเสียกรุงให้กับเมืองจีนไปแล้วเหรอเราเสียประเทศสลาดให้กับเมืองจีนไปแล้วเหรอ โอ้นี่คือความต่ำทรามนะคะที่เราได้รู้ได้เห็นมานะคะสิ่งที่เราเจอก็คือความอยุติธรรมทั้งหลายแหล่ที่พวกเหี้ยพวกนี้ยัดเยียดให้กับพวกเรานะคะต่อไปก็บึ้มบึ้ม นะคิดว่าบึ้มบึ้มแน่นอนแล้ววันนี้ก็ เราได้คุยกันแล้วก็คงจะตัดสินใจขึ้นศาลนะหรือไม่ก็ตัดสินใจ ไปเสียค่าปรับหรือไม่ก็ถ้าเผื่อทางตำรวจของสำราญราษฎร์โทรมาว่าอัตราค่าปรับเท่านั้นเท่านี้ก็จะไปเสีย ค่าปรับที่สน.สำราญราษฎร์เพราะว่าศาลตอนนี้รับคดีแต่เรื่องเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับความมั่นคงเกี่ยวกับเรื่องการเมืองนี้เป็นร้อยๆคดี เยอะมากตอนนี้ศาลเยอะมากไม่ว่าจะเป็นปล้นฆ่าข่มขืนไม่ว่าจะเป็นพ่อฆ่าลูกลูกฆ่าพ่อไม่ว่าจะเป็นการยาเสพติดไม่ว่าจะเป็นยาเสพติดที่หลั่งไหลเข้ามาแล้วก็กูไม่เห็นมึงเผากูเห็นกลับมาขายกันต่อ จบไหม นี่ก็คือผลของเรื่องของสังคมที่มันกำลังกระเลกระลาดที่มันกำลัง ฟอนเฟะอยู่ทุกวันนี้ก็เรื่องนี้นะคะว่าจะฝากกันไปนะคะว่าสิ่งที่พวกเราได้เจอกันก็คือว่าความนะความสถุนของรัฐบาลที่ไม่มีความคิดไม่มีความชอบธรรมที่ไม่มีปัญญานะมีแต่สมองที่บรรจุไปด้วยส้นตีนขี้เลื่อยทั้งหลาย ก็สิ่งที่เจอกันทุกวันนี้ก็คือบ้านเมืองเราเต็มไปด้วยยาเสพติดเต็มไปด้วยการกดขี่นะคะการกดขี่ข่มเหงคนชั้นล่างนะคะหมายถึงเกษตรกรรมเกษตรกรโดนกดราคามากมาย นะคะประเทศไทยเรามีทรัพยากรมากมายแต่ประเทศไทยเราก็ยังได้ใช้น้ำมันที่แพงใช้ก๊าซธรรมชาติที่แพงนะคะใช้แรงงานที่มาจากต่างแดนเยอะ เลอะเทอะไปหมด ประเทศไทยโดนบุกรุกพื้นที่จากนะคะจากประเทศจีนจากคนที่เป็นนายทุนนะคะเข้าไปตามที่ต่างๆโดยการเปิดโอกาสให้พวกนี้ลุกพื้นที่ของประเทศไทยของผู้มีอำนาจกำลังเปิดพื้นที่พวกนี้ นะคะให้กับ คนที่จะมาแสวงหาผลประโยชน์ โอเคนะคะวันนี้เราก็มาบ่นเพียงเท่านี้ มีคนบอกว่าเราบ่น เหรอ การบ่นของเราติดคุกเลยนะเว้ย โอเคนะคะนั้นแค่นี้แล้วกันนะคะนั้นยุติการไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวคนจะเบื่อซะก่อนบ๊ายบาย